ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่อุดหนุนทางร้านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปผานสี่นะครับ กับผานสองนะครับ ส่งงานลูกค้านะครับ จังหวัดปราจีนนะครับ
อันนี้นี่เอาเอา
วันนี้ก็เตรียมไล่ประกอบนะครับ
อันนี้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ผ่าน
ประกอบผานนะครับ
อ่ะจับตัวนี้อ่ะหันหน้าไปนู่น
ส่งปราจีนนะครับ
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์น้อยอ่ะ
เห็นเตะยกมือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ
เยี่ยมลมใส่ใบผาน
โอ้ไอไปผ่าน
เออ
ทำงี้ยกมือ
บาดมาเอานี่
อืมเยี่ยม
นั่นอ่ะไอ้เนี่ยพรีเซนเตอร์น้อย
ก็ผานก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผานสี่กับผานสองนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นทำโครงนะครับ ออกแบบโครงเพิ่มนะครับ นิดหน่อยนะครับ
กี่บาท
นี่นะครับเราประกอบ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนนี้หลานน้อยกำลังเล่นอยู่นะครับ
เฮ้ยบาด
นี่ก็เป็น
บาดขาไหมนะนะ
หลานเอาหลานออกก่อนนะ ตอนนี้ผานสองก็กำลังประกอบนะครับกำลังติดชุดคัดท้ายนะครับ ตอนนี้มาดูผานสี่กันครับ ผานสองก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ผานสี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ ตัวนี้ผมทำเพิ่มนะครับ เป็นคานดับเบิลนะครับ อย่างนี้ครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ ให้มีความหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ของเดิมก็ใช้ได้แล้วล่ะครับ ก็แต่อยากให้มีความสวยงามนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยมาดีไซน์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ สวยงามนะครับ
เอามานั่นเลย
งานก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ลูกค้าสั่งมารอบนี้นะครับ หลายเครื่องนะครับ ก็ยังมีงานที่ยังไม่ประกอบนะครับ อีกหลายตัวนะครับ อย่างตัวนู้นนะครับ ก็เป็นผานสองนะครับ เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวก็จะเก็บงานทำสีครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงผานสี่นะครับ
มาพอดีแล้วนี่โดม
เป็นโครงผานสี่นะครับ
นะโดม สามสี่คือมาพอดีแล้วนี่
โครงผานสี่ก็มี ตอนนี้ก็ขึ้นรอบนี้ขึ้นมา ขึ้นโครงผานสี่นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงผานสี่นะครับ ก็เชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ
แมวแมว
ก็รอเจียเก็บงานนะครับ
แมวแมว
มีทั้งหมดตอนนี้ก็ สามสี่ สี่ตัว นะครับ ผานสี่นะครับสี่ตัวห้าตัว กับไอตัวที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผานสองนะครับทรง เอ นะครับ สองตัวนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ก็ในชุดนี้ก็ลูกค้าสั่ง ถังปุ๋ยด้วยสองชุดนะครับมี ถังสแตนเลสนะครับสองชุด
ไม่ลองตัดสเตนเลสไว้นะมันจะพอไม่สองถัง
งานกระทู้ผานก็ กำลังเจียครับเจียเก็บนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็รอพ่นสีครับ นะครับรอพ่นสีนะครับ
มีติดราคาไว้ไหมโอ
งานก็ทำทุกวันครับ
ใบพานอ่ะ
วันนี้งานชุดนี้ครับทำแทบไม่ทันลูกค้านะครับเพราะลูกค้าก็เร่งเข้ามาผมนัดลูกค้าไว้ก็ผิดนัดไป สิบวันนะครับช้าช้าไปสิบวันนะครับ ก็เหตุผลก็คือ ลูกค้า สั่งมาหลาย หลายเครื่องพร้อมกันนะครับทำไม่ทัน ก็ลูกน้องก็มีอยู่คนเดียวนะครับ
หาหาไว้หน่อยหาหาไว้หน่อย หาหาไว้หน่อย
ทำกัน สองคนก็
หาหาก่อนหาหา
ทำไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ผานสี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับผานสองนะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับ ชุดนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งทั้งปุ๋ยนะครับ ก็สั่งแค่ผานสองกับผานสี่แล้วก็เห็นบอกว่า ถังปุ๋ยก็ อาจจะสั่งนะครับรอบหลังนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าไปใช้ดีก็กลับมาสั่งทางร้านเพิ่มเติมได้นะครับถังปุ๋ยนะครับ นี่เป็นผานสี่ครับ ออกแบบเพิ่มนะครับดีไซน์เพิ่มนะครับสวยงามนะครับแข็งแรงสวยงามนะครับ ใช้งานดีครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับลูกค้าก็ได้มายืม
เปียกเปียกเปียก
ผานสี่ผมไปนะครับผานสี่พร้อมถังปุ๋ยไปใช้งาน กับสวนลูกค้าครับพอดีลูกค้าสั่งผมมาแล้วผมทำให้ไม่ทันครับก็เลยให้ยืมของผมไปก่อนครับพอดีเห็นว่าบ้าน อยู่อำเภอใกล้เคียงกันนะครับก็เลยให้ยืมไปก่อนนะครับ ก็ของลูกค้าก็อยู่ใน ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่ ที่ลูกค้าที่ยืมไปนะครับงานลูกค้าก็อยู่ในกลุ่มที่ผานสี่นี่แหละครับ ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็ หลังจากส่งของปลาจีนเสร็จนะครับผมก็จะมาขึ้นงาน <coughs> เก็บสีขึ้นงานให้มันเสร็จนะครับ ของ ของผานสี่สี่สี่ตัวนี้นะครับกับผาน สองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำให้มันเสร็จครับ พยายามเร่งอยู่ครับ ตอนนี้ก็มีถังปุ๋ยด้วยนะครับ อาจจะช้าไปอีกนิดหน่อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาอัปเดตงานให้ดูนะครับ งานเสร็จแล้วนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับที่กำลังมองหานะครับผานสี่ผานสองนะครับทำรุ่นนะครับ รุ่นอ้อยรุ่นมันก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ใต้คลิปนะครับ ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็ ลองโทรนะครับ เข้ามาสอบถาม ราคาได้นะครับ แล้วก็ ก็เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ลอง add add ไลน์เข้ามาทักทายดู ก่อนก็ได้นะครับ ถามกันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ราคาผมก็ไม่ได้แจ้งไปในคลิปนะครับ เพราะว่าผมแจ้งไปแล้ว มันก็จะ ปรับราคาไม่ได้ครับ ตามหลังนะครับ ผมก็เลย ต้องขอไม่แจ้งราคาผ่านคลิปนะครับ ก็ ให้ลูกค้านะครับ โทรมาถามเอานะครับ ลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับเผื่ออยากได้รายละเอียดอะไรครับ ลองโทรเข้ามาคุยนะครับ ก็จะได้ สอบถามกันนะครับ ต่อรองราคากันนะครับได้นะครับ ลองโทรเข้ามาครับ ราคาก็ไม่ได้แพงครับ ราคานี้เกษตรกรจับต้องได้นะครับ แล้วก็ลดต้นทุนการใช้แรงงานได้เยอะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น ร้านนะครับ ก็ไม่ได้เปิดร้านใหญ่โตอะไรนะครับ ก็เปิดเป็น อู่เล็กๆนะครับทำนะครับ อู่บ้านนอกนะครับ แต่ทำงานระดับในเมืองนะครับ เน้นเน้นงานฝีมือนะครับ กะจะเอาให้มัน เนียนๆนะครับ เหมือนงานบริษัทนะครับ เหมือนงานโรงงานนะครับ ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผานสี่ผานสอง ผานเสริมนะครับ เครื่องคุมพยางนะครับ มีมีหมดนะครับ มีทั้งหมดนะครับ จะเป็นสกีนะครับ สกีของโรตารี่ นะครับ งานจ็อบเล็กๆ ผมก็รับนะครับ ลูกค้าจะสั่งทำอะไรก็ ลองโทรเข้ามาคุยครับ อยากสั่งอะไรนอกเหนือจากที่ ผมทำขายไปแล้วก็ลอง ลองโทรเข้ามาครับ ผมรับหมดนะครับ งานนะครับ งานตัวไหนที่มันได้เงินนะครับ ผมก็ทำ ทำทั้งหมดนะครับ มีเวลานะครับ ผมก็รับไปเรื่อยครับ ออกแบบไปเรื่อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ ส่งงานได้นะครับ วันนี้ผมก็จะ เอารถเอาของขึ้นรถนะครับ แล้วก็เตรียมส่งนะครับให้นะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยวันนี้แหละครับ ก็กำหนด ส่งทันพอดีนะครับ ที่นัด ที่นัดขอที่เอ่อที่ขอเลื่อนนัดมาก็ ตรงตามนัดที่ขอเลื่อนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ผานสี่นะครับ ผานสองนะครับ ทำรุ่นอ้อยรุ่นมันนะครับ ผานเสริมโรตารี่ สกีโรตารี่ เครื่องคุมพลาสติกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากสั่งก็โทรมา ที่เบอร์โทรครับที่ให้ไว้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาอุดหนุนทางร้านนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้า มาดูแล้วก็ ให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ